อร่อยกับผลิตภัณฑ์ TFM วันนี้เรามีเทคนิคง่ายๆ เพื่อช่วยเพิ่มความพิเศษ และมิติใหม่ให้กับซาลาเปาให้มีกลิ่นหอม และรสชาติที่แตกต่างจากซาลาเปาธรรมดา นั่นคือการ infuse ชาในแป้งซาลาเปา โดยใช้น้ำชาเป็นส่วนผสมแทนน้ำเปล่า และที่สำคัญคือการเลือกใช้แป้งสาลีชนิดพิเศษตราบัวหิมะ ซึ่งมีเนื้อแป้งขาวละเอียด สามารถดูดซับของเหลวได้ดี ซาลาเปาที่ได้จะมีรูปทรงสวย กลิ่นหอมและรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ และในวันนี้เรามีตัวอย่างการทำซาลาเปาเอิร์ลเกรย์มาฝากกันค่ะ เริ่มที่ใส่แป้งสาลีชนิดพิเศษตราบัวหิมะ น้ำตาลทราย ยีสต์แห้งสำเร็จรูปชนิดจืด เกลือป่นเสริมไอโอดีน ผงฟู คนผสมให้เข้ากัน จากนั้นใส่น้ำชาเอิร์ลเกรย์ลงในอ่างผสม คนให้เข้ากันอีกครั้ง ใส่เนยขาวแล้วนวดต่อจนเนื้อเนียน นำก้อนโดมาแบ่งเป็นสองส่วน ก้อนเล็กและก้อนใหญ่ นำก้อนใหญ่มาผสมสีส้มเตรียมไว้ เสร็จแล้วแบ่งออกมาเป็น สิบห้า กรัม ตัดแบ่งเป็น หก ก้อน ปั้นเป็นทรงรี นำประกบรวมกัน เตรียมไว้เป็นแป้งชั้นใน แบ่งแป้งสีส้มประมาณ สิบห้า กรัม คลึงก้อนกลม แล้วรีดเป็นแผ่นบาง แบ่งแป้งส่วนสีขาวประมาณ สิบห้า กรัม คลึงก้อนกลม แล้วรีดเป็นแผ่นบาง ประกบแป้งสีส้มและสีขาว ทาน้ำมันบนแป้งสีขาว วางแป้งชั้นใน บีบริมเข้าหากันให้มิด คว่ำลงบนกระดาษรอง นำไปนึ่งในลังถึงประมาณ สิบ นาทีหรือจนกระทั่งสุก จัดใส่ภาชนะ ตกแต่งด้วยใบไม้ให้เป็นลูกส้ม พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ซาลาเปาเอิร์ลเกรย์ ซาลาเปาเนื้อเนียนนุ่มที่มีกลิ่นหอมและรสชาติที่แตกต่างจากซาลาเปาทั่วไป เพียงแค่มีเทคนิคดีๆกับผลิตภัณฑ์ TFM ก็สามารถสร้างสรรค์ไอเดียการทำขนมได้หลากหลายเมนูเลยเลยค่ะ